สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับร้าน By พี่โอ๋โฉมใหม่ค่ะ
สวัสดีครับพบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมายังร้านอาหารอร่อยๆหน้าโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์กันนะครับนั่นก็คือร้าน By พี่โอ๋ที่มีอาหารน่ากินหลายอย่างทั้งข้าวขาหมูแสนอร่อยนุ่มลิ้นซาลาเปาขนมจีบ ติ่มซำเครื่องดื่มชากาแฟน้ำเมนูต่างๆและอาหารตามสั่งที่มีให้เลือกมากมาย
และบรรยากาศในร้านของเรานะคะ ก็ได้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่หลายมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนวอลเปเปอร์ให้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะคะ และก็บรรยากาศในร้านนะคะ เราเน้นนั่งสบาย ไหนๆนะคะ ทางเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์บุกมาถึงร้านพี่โอ๋แล้ว พี่โอ๋ก็พาเข้ามาถึงในครัวกันเลยค่ะ
เอาละครับเรามาบุกกันถึงในครัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวทางร้าน By พี่โอ๋จะทำเมนูแนะนำให้เราชิมสัก3เมนูกันนะครับและนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยน้ำปรุงรสสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมาเอง เมนูแรกก็เป็นเป็ดย่างผัดชา
คือวันหนึ่งขายได้เป็นแบบเยอะเยอะมาก เพราะว่าโอ้มั่นใจค่ะว่ามีไม่กี่ร้านในพระสมุทรเจดีย์ที่ทำแน่นอนค่ะ
และเมนูต่อไปก็เป็นแกงเขียวหวานเนื้อซึ่งเครื่องแกงก็โขลกเองเช่นเดียวกันนะครับทำชามต่อชามโดยใช้หัวกะทิล้วนๆคนไม่ข้นดูเอาเองเลยนะครับใส่ยอดมะพร้าวลงไปด้วยน่ากินมากๆเลยนะครับ
อันนี้คือไข่ปลาหมึกนะคะ
และเมนูต่อไปก็เป็นยำไข่ปลาหมึกนอกจากไข่หมึกเน้นๆชิ้นใหญ่แล้วสูตรเด็ดก็ตรงน้ำยำนี่แหละครับซึ่งก็ปรุงขึ้นมาเองเช่นกันและไข่ปลาหมึกนะครับก็สามารถนำมาทำเมนูได้หลายอย่างหากคุณผู้ชมท่านใดอยากไปลองสั่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยสั่งได้เลยนะครับอยากกินอะไร และนอกจากอาหารตามสั่งต่างๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำรสเด็ดก็มีนะครับและที่ขาดไม่ได้สำหรับร้าน By พี่โอ๋ก็คือ
ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้มจืดเลือดหมูนะคะ
ต้มเลือดหมูสูตรโบราณ
ครับหน้าตาเมนูแต่ละอย่างนะครับที่ร้าน By พี่โอ๋นะครับได้ทำมาให้เราดูในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันดับแรกต้องสวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่โอ๋เองค่ะ <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ค่ะ
ครับพี่โอครับเจ้าของร้านนะครับคุ้นอยู่แล้วนะครับหน้าตาครับเพราะว่าทางเราเองเนี่ยเราก็มาที่ร้าน
ค่ะ
By พี่โอ๋เนี่ยหลายครั้งมากนะครับ
ค่ะ
ติดใจอาหารหลาย ๆ อย่าง และที่เรามาอีกครั้งในวันนี้เนี่ยด้วยทาง พี่โอ๋เนี่ยได้บอกกับเราว่าได้ทำการปรับปรุงร้านใหม่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
เข้ามาก็นี่ครับบรรยากาศน่านั่งมากครับ ที่สำคัญที่สุดคือเมนู หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ พี่โอพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือเรามีเมนูแนะนำ หลายอย่างนะคะพี่ภู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ยำไข่ปลาหมึกค่ะ
นี่ครับ
นะคะยำไข่ปลาหมึก
เมื่อตอนเช้าเราเข้าไปถ่ายมาแล้วครับโอ้โหแบบ
ถูกต้องค่ะ
หอมน่ากินมากเลยนะครับเนี่ยครับ
นะหอมแล้วก็
ใช้ไข่ปลาหมึกแท้ๆเลยไม่มีผสม
ใช้ไข่ปลาหมึกแท้ๆถูกต้องค่ะไม่ใช่แป้งแน่นอนค่ะตัวพี่โอชอบแบบไหนก็จะทำแบบนั้นเช่นกันนะคะ
หากินยากนะ ครับ อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลย
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับในการที่จะถอดแมสก่อนนะครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราชิมไม่ได้นะครับขอชิมน้ำก่อนเลยอันดับแรก
ต้อง แซ่บไหมคะแซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บนะครับแซ่บเลยครับตามด้วย
อ่า
เนื้อปลาหมึกไข่ปลาหมึก
ลองค่ะ
อร่อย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 
อร่อย <laughs> เมนูตัวนี้ก็คือปกติอะโอเป็นคนชอบทานไข่ปลาหมึกแล้วเวลาไปซื้อค่ะมันได้นิดเดียวพี่ภูนึกภาพออกไหมคะ
หอม
100-200 บาทได้นิดไม่สะใจทำกินเองทำขายด้วยเลยจบนะคะดูค่ะ จานละ60 บาทพี่ภู60บาทเท่านั้น
นี่ครับ เนื้อทั้งนั้นเนื้อเยอะมาก
เนี่ย ได้แบบนี้เลยนะคะลูก
ไข่ปลาหมึกเน้นๆเลยนะครับ
ปลาหมึก เป็นไข่ใหญ่ด้วยนะ เป็นไข่ใหญ่ด้วย
และไม่มีเครื่องอื่นผสมเลย
ไม่มีค่ะรับรองเลยค่ะ เป็นไงคะ
ด้วยน้ำ
น้ำยำ
ยำนะครับแล้วกับเนื้อไข่ปลาหมึก
น้ำยำ ค่ะ
เข้ากันมาก
ใช่นะคะ
อันนี้รสชาติโอเคครับเยี่ยมครับ
ผ่านใช่ไหมคะพี่ภูผ่านค่ะ
โอเคครับ และเมนูต่อไป
และเมนูต่อไปนะคะก็คือเป็นผัดฉ่าเป็ดย่างค่ะแถวนี้หาทานยากเช่นกันนะคะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเป็ดพะโล้เนาะที่เขาเอามาทำกันแต่ว่าโอว่าเป็ดย่างมันหอมกว่า
เหรอครับ
เอาเป็ดย่างดีกว่าถูกต้องค่ะ
หากินยาก แถวบ้านเราหากินยากนะครับหากินยาก
ผัดฉ่า ก็จะมีสมุนไพรเยอะมากก็จะเป็นกระชายนะคะพริกไทยอ่อนนะคะกระชายพริกไทยอ่อนใบมะกรูดแล้วก็เป็นพริกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเครื่องผัดฉ่านะคะพี่ภู
ครับ
เราจะทำเองเราไม่ซื้อเราปั่นเองค่ะใช้พริกใช้กระเทียมเราปั่นเอง
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยแบบ
ถูกต้องถูกต้องเลยนะคะ
อร่อยมากเลย และที่สำคัญนี่ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
ผัดฉ่าเป็ดถ้าเป็นราดข้าวนะคะ50 บาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นกับข้าวอยู่ที่70 บาท
อืมเท่านี้เลย
เนาะ เท่านี้
โอ้ยกินได้
รับรองได้
สามคนนี่ไข่ดาวคนละฟองด้วยนะ
กินนะคะ ต้องเลยใช่นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทางร้านแนะนำมาเป็น ผัดฉ่าเป็ดย่าง
กลัวพี่ภูเผ็ดค่ะ
อุ้ย
แนะนำเลยค่ะ
อันนี้ข้ามขั้นแล้วครับมาเป็นน้ำ
<laughs> น้ำ
นี่น้ำอะไรเนี่ย
เห็นสีแดงๆสวยๆอย่างนี้ไม่มีสีผสมแม้แต่นิดเดียวนะคะ
อืม มันคือเม็ดอะไรไม่เคยเห็นเดี๋ยวก่อนไม่เคยเห็นเลยเม็ดอะไรนะมันคือเม็ดอะไร
แครนเบอรี่ค่ะคุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย อันนี้มาปั่นนะคะหอม
ครับ
แล้วก็มีประโยชน์มากก็คือหนึ่งเลยบำรุงปอดบำรุงไต
อืม
บำรุง
หอมหอมกดเลย
ตับนะคะ หอมไหมคะ
หอมหอม
ค่ะแล้วก็
แคนเบอรี่
แครนเบอรี่ค่ะ
อืมหอมครับ
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบควรทานเนี่ยบำรุง
อุ้ย เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง ครั้งแรกที่ผมกินอันนี้นะครับครั้งแรกเลยที่ผมกิน
ไม่มีขายแน่นอนรับรองได้แถวนี้ไม่มีแน่นอนแครนเบอรี่ปั่น
หอมอ่ะสดชื่นมาก อืม
อร่อยจริง อันนี้เป็นผลไม้นอกนะคะ
เฮ้ยชอบเลยอันนี้ชอบเลย
ถ้าไปตามคาเฟ่ที่เขาขายบรรยากาศกันจะอยู่ที่แก้วละ190
อ่า
180
190แล้วที่ร้านขายเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทนะครับนี่
50 บาทค่ะ
ต้องลองแล้ว
จะทานที่ร้านหรือจะกลับบ้านก็ 50 บาทนะคะนอกจากว่าคุณจะเพิ่มโยเกิร์ตแล้วก็เป็น60
อืม
บาทนะคะ
อืม
เราไม่ได้มีแต่น้ำแครนเบอรี่ค่ะพี่ภูมีสตรอเบอรี่สดปั่นแล้วก็จะเป็นลูกพีชปั่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลไม้ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม เฮ้ยอันนี้ผมชอบอ่ะอันเนี้ย อ่ะต่อไปครับต่อไปต่อไป
ต่อไปนะคะ
ต่อไป
อยากแนะนำข้าวขาหมู
นี่ครับนี่เป็นของเด็ดอีกอย่างหนึ่งจากทางร้าน By พี่โอ๋นะครับอันนี้คือผมมาตอนประมาณสัก7
ค่ะ
โมงเช้านะครับมาถึงนี่ผมก็เห็นยังมันเต็มวางเต็มอยู่เลยครับ
ยืนเต็มหน้าร้านเพราะว่า
ผ่านไปสัก2 ชั่วโมงครับ
หมด
เหลือแต่กระดูกนะครับตอนนี้นะครับ
<laughs> ขาย
จานใหญ่มากแล้วก็เนื้อเยอะมากนะครับขาหมู
50 บาทแล้วก็ที่
50 บาท
ถูกต้อง
นี่ครับเซตนี้ 50 บาทนะครับ
50 บาท โอจะบอกว่า น้ำซุปขาหมูของเรานะคะไม่เหมือนใครแน่นอนอยากให้พี่ภูชิมน้ำซุปก่อน
นี่เอามา
หอม
นี่น้ำซุปของเราไม่เหมือนใครแน่นอน
หอมมาก หอมมากนะคะ
คุณโอตัก
ตั้งแต่เช้าละ ค่อยๆ
อร่อยจริง หวานกลมกล่อม
โอจะบอกเลยนะคะ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงจริงอร่อยจริง
ใช้คำว่าเป็นสูตรของปู่ย่าตายายโอก็ได้ว่าได้เลยนะคะซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอน
หอมอ่ะ
ค่ะเราไม่อยากใช้คำว่าเราคุยนะคะอยากให้
ต้องมาลองเองต้องมาลองเองเดี๋ยวหาว่าเราคุยโหแต่เยอะมากนะเนี่ย
มาลอง ใช่ ชิมก่อนพี่ภูลองชิมหมู
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมแป๊บนึงนะครับแต่ว่าน้ำซุปนี่ผ่านแน่นอนครับอันนี้หอมแล้วรสชาติหวานกลมกล่อม
ค่ะ หอมมาก หอมมากรับรอง
ทำเองเหมือนกัน
ทำเองค่ะ
ทุกอย่างคือสดแน่นอนนะครับสดและใหม่นะครับ
ทุกอย่าง ทำเองค่ะใช่ ที่ขายขาหมูเพราะปกติอะพี่โอ๋ชอบเห็นขาหมูที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องเข้าไปกินเข้าไปทานเกือบทุกร้านแล้วค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนู
ต้มจืดเลือดหมูค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นเมนูประจำของร้านเลยนะคะเป็นเมนู
เป็นเมนูดั้งเดิมนะครับที่ทำให้ร้านนี้มีชื่อเสียงได้เพราะเมนูอันนี้นี่เองนะ
ดั้งเดิม ต้มจืดเลือดหมูนะคะต้มจืดเลือดหมูนะ
นี่ครับต้มจืดเลือดหมูสูตรโบราณนะครับที่ได้สูตรมาจาก โบราณกาลมาแล้ว
<laughs> ได้สูตรมาจากคุณยายค่ะบางคนจะบอกว่า ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
นี่ก็เท่าไหร่
50 บาท
50 บาทชามขนาดนี้ครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ
50 บาทค่ะ เท่านี้เลยลูกค้ามาจะได้เท่านี้เลย50 บาท
ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่
พี่ภูชิมค่ะพี่ภูชิม
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง
อันนี้นะคะ
ร้าน By พี่โอ๋นะครับทำมาให้เราดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของ
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อนะครับ
แกงเขียวหวานเนื้อค่ะ
เมื่อกี้ข้าวครัวหอมมากนะครับและน่ากินมากใช่
ข้นมากน้ำดูน้ำข้น
หัวกะทิ
หัวกะทิล้วนๆค่ะ
นึกว่าผัด นี่มันคือแกงใช่ไหมเนี่ย
แกงค่ะ
โอ้โหนี่แบบ
เราใช้หัวกะทิทำเพราะนั้นโอ้อันนี้ก็ ชามต่อชามเหมือนกันค่ะนะคะคุณ จะทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยหวานมากหวานน้อยคุณก็สั่งได้และที่สำคัญก็คือพิเศษคือเราใส่ยอดมะพร้าว
นี่
ลงไปด้วยนะ
ผมอยากรู้ว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ถ้าเป็นกับข้าวนะคะ100 บาทค่ะเนื้อจะ
100 บาทชามนี้เลย
ชามนี้เท่านี้เลย 100 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นราดข้าวก็จะอยู่ที่50
ชามนี้เลย 100 บาท
บาทค่ะนะคะ นะ
เนื้อเน้นๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับนอกจากเมนูตรงหน้านี้เนี่ยไม่ใช่มีเท่านี้นะครับ ถึงบอกว่าบอกตั้งแต่ตอนต้นว่ามีเป็นร้อยเมนูนะครับ
ถูกค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมานะครับกับร้าน By พี่โอ๋ปรับปรุงใหม่นะครับดูเข้ามาเนี่ยดูแบบปลอดโปร่งนะครับและน่านั่งมากเลยนะครับอย่างมุมเนี่ยที่เราดูโหแบบนะดูหรู
กว้างขวางโปร่ง ใช่ค่ะ ดูดีถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้แล้วก็พี่โอสัญญาว่าจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ
ดูหรูเลย ถ่ายรูปได้นะครับ ครับ แล้วก็อะไรนะบอกว่าจะเปิดถึงกลางคืนด้วย
ใช่แล้วมีลูกค้าแบบทำไมไม่เปิดตอนเย็นทำไมปิดเร็วจังบ่ายสองปิดแล้วมาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยบางทีเลิกงานไม่มีอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยเอาเลยค่ะพี่โอตัดสินใจแล้วก็คือ7
ยังไง ครับ
โมงเช้าถึง3 ทุ่มกันไปเลย
ทุกวันเลยไหมทุกวันเลยไหม
ยาวๆ จันทร์ถึงเสาร์นะคะจันทร์ถึงเสาร์กันเลย
จันทร์ถึงเสาร์ 7 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม
ถูกต้องนะคะมากันได้แล้วก็เมนูก็คือมีทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนตอนเช้าตั้งแต่เช้ายัน3 ทุ่มเหมือนเดิมค่ะงั้นพี่โอแบบอยากให้มาทานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซาลาเปาขนมจีบอะไร ทุกอย่างกลางคืนก็มีขายเช่นกันนะทานที่ร้านก็ได้นะคะ
โอเคครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาลองดูนะครับกับร้าน By พี่โอ๋นะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโอมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่ภูเช่นกันนะคะและอย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ
ครับผมครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน By พี่โอ๋นะครับอยู่ตรงหน้าบริเวณโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดิ์ยานนท์เลยนะครับก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ7 โมงเช้าถึง3 ทุ่มนะครับ
ต้อง
โอเคงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
และยังไงก็มาพบกันที่ร้าน By พี่โอ๋นะคะพี่โอ๋รออยู่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับผมครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ